ครับท่านผู้ชม
เอาความฝันปู่
ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งครับที่พอเที่ยงเดินทางมาที่วัดบ้านโนนจิกอยู่หน้าศาลเจ้าแม่ตะเคียนหินหนึ่งร้อยสิบสี่ล้าน เพราะว่ามื้อนี้พอเที่ยงก็ได้เดินทางขึ้นไปสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาไปหาครูบาอาจารย์เพิ่น ได้ขนของเข้าศาลานะครับก็ไปสรงน้ำเพิ่นนำจังซี่ครับท่านผู้ชมก็ได้เลื่อยมากะแวะมาเล่นทางตะเคียนหินแวะมาเรื่อยๆล่ะครับผมสุดท้ายก็จะเป็นตะเคียนหินเนาะจะมาหาหลวงปู่เพิ่นครับพอปู่หนึ่งเก้าเพิ่นก็อยู่ตรงจุดแน่ <laughs> โอ้ยเนาะเอาหาปูนี่แหละครับผมมาหาปูเพราะว่าปูเพิ่นก็ฝันดีครับผมพอดีพอเที่ยงมาเพิ่นก็บอกให้มาเบิ่งเอาตรงนี้เป็นหยังคือว่าตัวนี้ปู
ตัวนี้มันเห็นในหัวหมูไอ้เจ้าก็ลงมาว่านก็เห็นได้
อ๋อในหัวหมู
นั่นล่ะ
ผมก็บ่เห็น
นี่เห็นตัวนี้แต่มาเห็นอยู่ข้างล่างใต้นี่นะ
โอ้ปูจะเห็นอยู่ข้างล่างพุ่น
นั่นขณะแต่มาเปิดคลิปเบิ่งซื้อได้อยู่พุ่นไหน
แน่ตัวนี้ไผเขียนไว้นี่
อันนี้จักเขาเขียนมาได้บูฮูเด้อ อันนั้นบูฮูเด้อ
ของไผพ่อนี่
แต่ว่า แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเด็ดขาดแล้วตัวนี้แต่ว่าเขาเล่นสองตัวน้ำ
อ๋อตัด
ตัดไปเลย
ครับตัด
ถ้าบ่ตัดก็เอารวมมาเลยล่ะทั้งบนทั้งล่าง
เพิ่นว่า
จบ
เพิ่นว่า
อืม
ข่าวเลย
เขาว่าสีตะกอนเขียนไว้ต้นนี้ให้เหล็กบนต้นนี้ให้ให้เหล็กล่างแต่ว่าให้สามตัว
ครับ มาจะใส่พ่อเลขตัวนี้
ก็ก็ลงอยู่นี่ว่าหันนะครับ
ไผลง
อาจารย์เมื่อวันข้านงวดที่แล้วครับวันว่าหันวันข้านว่าหัน
เพิ่นมาเพิ่นมา
ผู้ใด
เพิ่นมาเพิ่นมาส่งบ่
บ้าน มาจากการสลมนะ
โอ้ได้ยินพ่อเลือดเว้าอยู่
ก่อน นั่นละ
คุณพ่อหมอทำพันธ์น่ะบ่
ครับ
อ๋อคุณพ่อหมอทำพันธ์เพิ่นก็แม่นเด้เนาะพ่อเนาะ
แม่นละงวดที่แล้วให้ตรงๆเลย
แม่นบ่งวดงวดที่ผ่านมาบอกแน่เพิ่นให้ตัวใด
เออศูนย์ห้าอย่างนี้บอก
เพิ่นให้ตัวใดงวดที่ผ่านมานั่น
สุดท้ายมาให้เก้า เก้า เก้าศูนย์ห้าครับ
อ๋อเก้าศูนย์ห้า
เออมันนั่นล่ะมันในเลขก็มันถึงทั้ง ทั้งสองแล้วว่าหัน
อืม
เต็มเต็มแล้วหัน
แม่นบ่พ่อนี่บ่เพิ่นมาลงไว้แม่นบ่
นี่เราคนมาลงไว้ตัวนี้เป็นอีกล่างจะให้สามโต้นะสัน
แต่พอเที่ยงก็เห็นพ่อข่าวๆอยู่หรอกครับท่านผู้ชมแต่ว่าอยากฟังจากปากคุณพ่อหรือว่าคณะกรรมการอยู่ที่วัดครับผม เพราะคุณพ่อบุญเลิศเพิ่นได้ส่งให้พอเที่ยงเบิ่งอยู่พอเที่ยงได้ไลฟ์สดไปอยู่ครั้งหนึงเนาะแต่ว่าหลายคนหลายท่านอาจจะบ่เห็นเพราะว่าคันไลฟ์สดมันก็เป็นคลิปยาวครับผมเป็นการเว้าพูดคุยกันก็เป็นบางครั้งก็ แต่ละไลฟ์นี่ก็เป็นชั่วโมงก็มีครับสองชั่วโมงก็มีเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงก็จะพาท่านผู้ชมมาส่องเบิ่งเป็นตัวเลขของคุณหมอของคุณพ่อหมอถ้ำพันครับผมซึ่งงวดผ่านมาเพิ่นให้เก้าศูนย์ห้าตรงๆเนาะพ่อเนาะ นี่ครับนี่ยังคือได้หกตัวเพิ่นบ่
ผมเป็นไรครับตัวเลยตัวนั้นตัวบน
นี่ครับเห็นบ่
เขาให้แตกเลนนะแตกเลนสองตัวละ แต่ก็กันซื้อหกตัวก็แล้วแต่
หกสามเก้าสี่หกสอง
หกตัวบ่ หามอะไรดอกสามหกตัว
หกสามเก้าสี่หกสองนะครับถ้าว่าตัดตัดเครื่องนี่นะครับก็จะเป็นหกสามเก้ากับสี่หกสองเนาะแต่ว่าที่เพิ่นเขียนในสามตัวนี่ครับก็เป็นสามหกเก้าเอากลับกันเนาะวันนี้เนาะ
จัดเกิน แม่ ครับ
ตัวนี้หกสามเก้าตัวนี้สามหกเก้าแล้วก็ หกเก้าครับท่านผู้ชม เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อพอเที่ยงกะพาท่านผู้ชมมาที่วัดบรรโนนจิก กะมาเห็น
อันนี้เต้บ่ต้องกลับเลยล่ะเนี่ย
แม่นบ่ครับแม่นบ่ครับ
บ่ต้องกลับเลยล่ะบ่ต้องโต้ซ้ำ
อ๋อปูว่า ปูว่าตัวนี้เลยแม่นบ่
แม่น
เป๊ะๆเลยบ่
เป๊ะๆเลยบ่บ่ต้องนั่นดอก
เอา ปูจะฝ่าไปไกลหลายมันบ่ได้ยินบ่ผมบ่ทายดอกเอามานี่มาบอกไกลๆเนี่ย
บ่ไทยก็
มามามาบอกไกลๆเนี่ยปูฝันแนวใดคือว่าเป็นตัวนี้
เอาก็ตมากับฝันไอ้ไอ้เห็นไอ้ตัวนี้ในครั้งแรกนี่สองตัวนี่บ่ล่ะเออทีนี้ก็เลยมาไอ้เขามาเซ็นหัวหมูมาว่าเนี่ยละ
ครับผม อ๋อมาบ่ายมาบ่ายจะแม่ตะเคียนหิน
ก็มาเห็นเอามาไหว้ก็เห็นตัวนี้อีก
อ๋อ
ก็เลยตมาคิดว่าว่าตัวนี้คือจะมาไกลแล้วตัวเอาลักลอยไปใส่ซะตัวนี้
อ๋อก็เลยก็เลยเป็นตัวที่เขียนอยู่นี่แม่นบ่ครับ
สาม แมน
สามหกเก้าอันนี้หกเก้า
แมน แมน วัฒนี่สามนี่เป็นใส่เป็นลักลอย
อืม
แต่ว่าก็บ่บ่มั่นใจเท่าไรคันคันเป็นบ่มาสามก็มาสอง
กะ กะหมุน หมุนแม่นบ่ครับโอ้ตัวข้างหน้านี่บ่สามกับสอง
แมน
อืมฟังเด้อครับท่านผู้ชมปูเพิ่นว่าตัวนี้หลักร้อยนี่ถ้าบ่แม่นสามตัวนี้ก็ให้เปลี่ยนเป็นสองจังซี่นะครับ
เป็นสองลดแค่นั้นแหละ
เป็นสามหกเก้าหรือว่าสองหกเก้าจังซี่เนาะครับเนาะ
เออตัวนั้นลดตัวเดียวแล้วลักลอย
อืมแต่ตัวนี้เป๊ะแม่นบ่ปูนี่
เป๊ะเลยตัวนั้น
เป๊ะแล้วปูว่าเป๊ะเป๊ะเลยตัวนี้ มาแน่นอนครับท่านผู้ชมปูเพิ่นฝันดีคักบัดนี้
ว่าฝันมันจะลืมปานนั้นบ่ ฝันจะพิษปานนั้นบ่บ่เคยฝันจังซี่คือกันได้
นาดเห็นบ่ปูว่าฝันดีคัก
เออ
มีน้ำซ้ำมื้อวานนี่ที่พ่อเลือดเอาหัวหมูมาเลี้ยงเจ้าแม่ตะเคียนหินก็เห็นอยู่ในหัวหมูอีกว่าซั่น
เออเห็นในข้างล่างนะแต่ว่าพวกเขาคือจะบ่เห็นดอกแต่มาไปเบิ่งในคลิป
แม่นอยู่แต่ผมก็บ่เห็นได้ผมถ่าย
ไปไปคลิปของไอ้ไปเที่ยงแล้วเบิ่งคลิปข้างล่าง
แต่ผมถ่ายผมยังบ่เห็นเอาอีหลีแต่ละปูผมบ่เห็นได้
โอ้ยสังเกตไอ้สังเกต
ผมบ่ได้เห็นเลยตัวเลข โอ้ปูเพิ่นเห็นครับเมื่อวานนี่ท่านผู้ชม
กับไอ้ในไอ้ไอ้เสาหินน่ะก็เห็นอยู่ได้ล่ะ แต่ตัวตัวน้อยๆแต่ว่าเขาบ่สังเกตบ่เห็นแต่อาตมาสังเกตเบิ่งในคลิปอาตมา
อืม ครับผม อ๋อ
อาตมาไปขยายในโทรทัศน์นะ
ครับ
ขยายจาก YouTube
ครับผมขยายออกเนาะ
แม่น
แม่นอยู่ครับ เอาครับท่านผู้ชม
เอาละเอานี่ละ
พอเที่ยงก็จะให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับตัวเลขที่เห็นอยู่นี่เป็น
มั่นใจเราไม่ต้องไปอุดรดอก
ของคุณพ่อหมอถ้ำพัน หมอธรรมพันธ์ที่อยู่อำเภอกันทรมนะครับที่เพิ่นมาขอไว้กับเจ้าแม่ตะเคียนหินครับผม ณบัดนี้กะ สามตัวนี้ ปูอยู่วัดเพิ่นบอกว่าเพิ่นมั่นใจครับมั่นใจ บ่ต้องไปหมุนหม่องอื่นครับเพิ่นว่ามาตรงๆแล้วนี่สามหกเก้าบ่สั่นคันคันบ่แม่นสามก็น่าจะเป็นสอง สามหกเก้าสองหกเก้าว่าตัวนี้ตรงเป๊ะปูว่าตรงเป๊ะ ปูเทิงฝันเทิงเห็นอยู่ในคลิปของพ่อเทืองครับผมอยู่ใต้หัวหมูที่เอามาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนหินเนาะ แต่ว่าพ่อเทืองเองก็บ่เห็นอีหลีครับท่านผู้ชมพ่อเทืองก็บ่เห็นแต่ว่าปูเพิ่นไปเบิ่งใน YouTube ไปเบิ่งในช่องสตาร์ดา channel ปรากฏว่าเห็นครับหกเก้า พอเมื่อวานครับเมื่อวานมันมานี่ครับที่พอ พอบุญเลิศเพิ่นได้เอาหัวหมูมาไหว้เนาะ หกสามเก้าสี่หกสองหกสามเก้าสี่หกสองแต่ว่าปูบอกว่าตัวนี้แน่นอน สามหกเก้าหกเก้าหรือว่าเปลี่ยนเป็นสองหกเก้า
คือว่ามาตีตีศูนย์ไอปีเก้า
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ให้ดูอย่างมีสตินะครับผมให้ดูอย่างมีสติ นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขตัวนี้ก็ยังพอเที่ยงบอกไปละครับเป็นของคุณพ่อหมอถ้ำ เพิ่นชื่อ พ่อพันธุ์ครับผมก็เลยเอิ้นเพิ่นเป็นพ่อหมอถ้ำพันธุ์ครับผมหมอถ้ำพันธุ์อยู่อำเภอกันทรารมนะครับ เพิ่นมาเฮ็ดมาขอไว้ตั้งแต่วันอังคารพุ่น ตามจริงพอเที่ยงก็ได้ไล่สดไปละครั้งหนึ่งครับแต่ว่าพอเที่ยงคิดว่าหลายคนหลายท่านอาจจะบ่เห็นตัวเลขตัวนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นไล่ที่ชั่วโมงกว่าๆครับผมเนาะ ก็เลยมื้อนี้ได้เดินทางผ่านมาครับผมก็เลยมาแวะอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนหิน หรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนจุฑามาศหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านครับผมครั้งหนึ่งกระดังแห้งครับผมเนาะ นี่ครับเพิ่น ขอไว้เพิ่นได้ทั้งหกตัวเลยครับเป็น หกสามเก้าสี่หกสองหกสามเก้าสี่หกสอง แต่ว่าปู่อยู่วัดนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีแห้งครับฝันดีแห้งเพิ่นว่า ตัวเทิงๆนี่สิบ่กระดอนี่ตัวนี้ครับจะเป๊ะเป๊ะปู่ว่าบ่ต้องหมุนต้องหยังว่าซั่น คือสามหกเก้า แต่ว่าปู่ก็บอกอยู่หันหลักร้อยว่าแม่นสามก็จะเป็นได้คือสองครับผมสามหกเก้าหรือว่าสองหกเก้าแต่ว่าสองตัวนี้เป๊ะแห้งครับปู่ว่าเป๊ะแห้งครับผม หกเก้านี่ กับโบแน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะหาจะแม่ตะเคียนหินเพิ่นได้ อยากได้กินอย่างมื้อวานนี่คุณพ่อบุญเลิศมาเลี้ยงเพิ่นก็อาจจะให้โชคให้ลาภก็เป็นไปได้เนาะอาจจะไปเข้าในความฝันของปู่เพิ่น ซึ่งปู่ว่าฝันดีล่ะก็มาเห็นอยู่ใต้หัวหมูครับผม เอาท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมเด้อครับกดกระดิ่งเพื่อว่าพอเที่ยงในลงคลิปใหม่ๆไปท่านผู้ชมก็จะเห็นตัวเลขเด็ดๆที่ท่านที่พอเที่ยงได้หามาหาฝากท่านผู้ชมเนาะครับผมคลิปนี้พอเครื่องขอตัวลาไปก่อนครับกับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ ขอให้มีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไปขอให้สุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคนครับผมไปละครับ นี่ครับกับมื้อนี้กะ ต่างกันกับมื้อวานครับเพราะมื้อวานนี่ มี พิธีบ่แม่นว่าบวงสรวงครับเป็นการไหว้เจ้าแม่ตะเคียนหินเนาะคนก็มาหลายว่ามาขอโชคขอลาภมาเบิ่งตัวเลข อยู่กับแม่ท่อนที่เจ้าแม่ตะเคียนจุฑามาศเพิ่นลงที่แม่ท่อนเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีอีหยังกะจะเป็นเงียบๆนะครับก็มีแต่คณะกรรมการเพิ่น